สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเรื่องนานาสาระเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเกจ์น้ำมันไม่ขึ้นครับผมรถผมเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น d-max เป็นตัวแคปตัวเตี้ยเครื่อง สองพันห้า ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตปิดกระจกนิดนึงครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อน ปัญหาที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ครับ บิดกุญแจขึ้นไฟโชว์ขึ้นครับ แต่ขออนุญาตครับ อยู่มุมนี้ เกจ์น้ำมันตรงนี้ไม่ขึ้นครับ ตรงนี้ครับแล้วก็เปิดไฟหรี่ ไฟก็ไม่ขึ้นครับ อันนี้เป็น d-max ตัวเตี้ยปี สองพันสิบเอ็ด นะครับอาการจะเป็นประมาณนี้มีท่านผมดูข้อมูลใน Google บอกว่าให้ลองถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบ ทิ้งไว้สักห้านาที เดี๋ยวเราจะลองทำดูครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงก่อนผมขออนุญาตหยุดก่อนนะครับ เอาไว้เปิดฝากระโปรงก่อนสภาพภายในก็เป็นประมาณนี้ครับ ฝุ่นเยอะนิดนึงครับ ผมใช้เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองทำดูครับผม เดี๋ยวไปอุปกรณ์ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ ถอดไว้อย่างนี้นะครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือ เราต้องมาตั้งนาฬิกาใหม่นะครับ เรามาดูกันต่อครับ เมื่อกี้พอดีมี พี่ๆเขามาทักก็เลยหยุดวิดีโอไว้ เป็นรถรุ่นนี้นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด Isuzu D-Max ตัวเตี้ย ถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำที่จะทำให้ ปัญหานี้หายได้ก็แนะนำมาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันต่อ
กำลังยกสูงกำลังตั้งตั้งขาต่อไปถอยหลังได้แต่เดินหน้าไม่ได้ ถอยได้แต่เดินหน้ายังไม่ได้ ไปทางไหน ผมดกจัง ผมเงา เพราะว่า
แล้วอยากสอบถามเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอดีผมใช้ประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ อยากทำสีรถยนต์ใหม่ โดยที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายคนเยอะ เพื่อนๆมีข้อแนะนำไหมครับ เป็นรอยแบบนี้นะครับ แล้วอีกรอยหนึ่งคืออยู่บนหลังคา
แม่งนับวันวัน
หลังคาเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ
โลมาแล้วเสียดาย โอ้มันจะขึ้นไป กลับ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่ใส่ขั้วแบตนะครับ ตอนนี้น่าจะครบห้านาทีแล้วครับ เดี๋ยวเรามา เอาขั้วแบตใส่ดู อ้าว เอาขั้วแบตแล้วไฟหรี่ขึ้นเลยครับ แต่ผมถอดกุญแจอยู่นะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนาะ ไฟหรี่ขึ้นเลยครับ งงมากเลยครับ ยังไม่เปิดสวิตช์ไฟหรี่ขึ้นแล้ว หรือว่าผมลืมปิดสวิตช์ อ๋อ ผมลืมปิดสวิตช์ครับ เดี๋ยวเราลองมา เสียบนี่ดู อ้าว ไม่ขึ้นเลยครับท่านผู้ชม เอน้ำมันไม่ขึ้นเลย เพื่อนๆมี อะไรแนะนำอีกแนะนำมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูครับ ไม่ขึ้นเลยครับ เพื่อนๆมีข้อแนะนำอะไรแนะนำมาได้นะครับ อาการแบบนี้คืออะไร อืม ขอความรู้จากเพื่อนๆนะครับ ใครมีข้อแนะนำแนะนำมาได้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ
ได้เลย